มันต้นสายด้วยไง
อืม
It is showtime.
เมื่อคืนว่าจะส่งไอ้นั่นให้ดูมวยเขมรกับไทย มันมามันเสียงมันขาดขาดหายหายมาไปอ่ะมัน สะอื้อไอ้อื้อแล้วก็เงียบ แต่เขาก็ไอ้สองตัวมันก็คงพูดดีกันอยู่หรอก แต่มันมาไม่ดีอะเสียงมันนะ
เสียงใครเสียงผมอะ
ผมจะไม่ได้เปิดไมค์
ทั้งสองคนมึงเนี่ย
เปิด
เน็ตผมไม่ได้อยู่บ้านอะ
เอาลูกพี่ไม่อยู่อีก ตายห่าลูกพี่ไม่อยู่
คนเยอะกว่าไม่เหลือ การตกเริ่มมาละ
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ย ตก ไม่ทันละ เหลือละ อืม ทุกคน
เพ่ผมมาแล้ว
โอ้
เอาผมมาปล่อยไว้ไหนนี่ <laughs> สายหลุด
ผมก็ว่า
โทรศัพท์เข้า
เรียบร้อยไปแล้วมั้ง มีคนลงกับผม
สาย เดี๋ยวผมขึ้นไปหา โทษทีครับสายเข้าเมื่อกี้ เขาโทรมา นึกว่าผมเด้งออกไปหน้าจอแล้วนี่ นึกว่าเด้งออกไปอยู่ไอ้นั่นแล้ว
ก็เมื่อกี้ว่าหลุดอยู่
แล้วใครเอามาผม เอาผมมาปล่อยไว้กลางทุ่งนาเนี่ย ทุ่งข้าวสาลีเนี่ย
ผมก็พามันลงนี่กันตัว
บอทมึงอย่ามานะดีนะบอทผมไม่ยิงผมตายห่า ผมขึ้นไปแล้ว1 2 3ปุ๊บ ผมมาแล้วผมมาแล้ว
คุณแซ่บ ใครวะเนี่ยโอ้ยลูกพี่นี่หว่า
โอ้นี้ทำอะไรเลยไอ้โอ้โหทำอะไร โอ้โห
ทำไมเงียบเชียบกันจังเลย ไอ้นี่ แม่เขาโทรมาเมื่อกี้
คนว่ะ
แม่เขาโทรมา
Awesome.
สจเขาอยากจะคุยด้วย สจเขาอยากคุยด้วย
อ๋อแล้วไม่คุยกับเขาอ่ะ
คุยแล้ว นั่งกินเหล้ากันอยู่ <laughs> ที่บ้าน ทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งผู้ช่วยเอ้ยทั้ง ทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสจ กำนัน มาวันเกิดหลาน <laughs> จัดวันเกิดให้หลาน
อืม
ใครมาเล่นสไนบนนี้
สไนสไนสไน ขึ้นบุก
เขา มาจัดวัน เกิดให้หลานเขา
Watch out!
เขามาจัดวันเกิดให้หลานเขาเขาก็เลยโทรมาหา
สจเหรอ
ครับ เอ้า
สจทางแม่หรือว่าสจ
อะไร
ทางลูกพี่
ทางแม่
อ๋อ
เขาเป็นเพื่อนพ่อ
อืม
ผู้ใหญ่บ้านก็เป็นเพื่อนพ่อผมเนี่ย
ลงเถอะ ลงเถอะ
เพื่อ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้านก็เป็นไอ้บ้านก็อยู่ติดกันของผมนี่แหละ หลังคาชนกันเลย เป็นเพื่อนพ่อผม แล้วสจก็เป็นเพื่อนพ่ออีก
<laughs>
เดี๋ยวพรุ่งนี้ น้องชายผมก็จะไปจัดให้หลานอีกว่างั้นน่ะ ไปจัดงานวันเกิดให้หลานอีก เพราะว่าวันนี้ไม่ว่าง
ลำบากหน่อยหลานเยอะ
<laughs>
ใครเจอท้ายฟูบอกเด้อ วิ่งหาให้ควักควักควัก นี่อาจารย์ต่อไปไหนวะ
พี่น้องเยอะ แล้วอีกอย่างพ่อเขาก็เมื่อก่อนก็อดีตเขาก็เป็นเคยเป็นผู้ช่วยไงทั้งกำนันทั้งนายกอะไรก็มากันหมด ถ้ายิ่งพ่ออยู่นะยิ่งมาเยอะกว่านี้อีก
Awesome.
พ่อไม่อยู่ พ่อไม่ได้ไปแต่โอนไปให้หลาน โอนเงินไปให้หลานจัดวันเกิด1,000อ๋อกระเป๋าสามไม่มีเลยเหรอ
เยอะแยะลูกพี่
ไม่เป็นไร ไม่รู้
ไม่มีเลย
ตึกที่ผมอยู่เนี่ยเมื่อกี้ที่ลูกพี่ลงไปอ่ะชั้นสองชั้นสามอ่ะเต็มเลย
วิ่งหาย
กลางอารมณ์
เอ้ยมันพูดแล้วไอ้สองตัวมันพูดแล้ว
มันเริ่มมาแล้ว
เสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว
กินไปเที่ยวกันอยู่ มีเหรอผมไม่เห็นเหรอพี่ยอด
เดี๋ยวรู้กระเป๋า อย่างหนึ่ง
อะไร
I got supplies.
ไม่รู้เย่าเย่าอะไรไม่รู้
อะไร อะไรไม่รู้ แน่แน่นอนเหรอ <coughs> โอ้ย
ลุงว่าผมเป็นคนพูดเร็วไหม
เร็วไหมเหรอก็ธรรมดาปกตินี่แหละ
แต่พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม
อืมเออ
อืม
<laughs> เออ
น้องผมหนักกว่านี้ ไอ้เบอร์สี่หนักกว่านี้อีก
มันไม่ใช่อย่างนั้น ความหมายอะคือระบบเสียงอะที่ส่งมามันไม่รู้เรื่องไม่ใช่ว่าคนพูดไม่รู้ เรื่อง
I got supplies.
ไอ้นี่มันแปลไม่รู้เรื่อง
ไม่
ไอ้ผม
มึงอะแปลไม่รู้เรื่อง
เน็ตผมมันไม่ดีแล้วนะเพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน
พี่ยอดได้คูณแปดยังครับ
ได้แล้วคนนะพูดรู้เรื่องแต่ไอ้สัญญาณที่ส่งมามันไม่ค่อยรู้เรื่องมันดังแล้วก็มันขาดขาดแล้วมัน ดังดังแล้วมันขาดแล้วสรุปแล้วมันจับใจความไม่ได้มันหมายความว่าอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าพวกมึงสองคนพูดกันไม่รู้เรื่อง มึงอย่าได้คิดเป็นมึงอย่าได้คิดเป็นนักคุเทศเลยนะอย่าได้คิดเป็นไกด์นะแปลผิดแม่งกรุงสี่แตกเพราะพวกมึงอีก
ที่พูด ลุงพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
เนี่ยที่อย่างเงี้ยมันดันมารู้เรื่องอีก
Awesome.
เสียงมันมาเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมันไม่มา
เออ
<laughs> ลูกพี่ไปทางโอ่งนะ
มันไปไปมามา ไปมาแล้วโอเค
พอตั้งใจด่าลุงนี่มึงมาดีเลยนะ
ไอM4ได้ยัง
I got supplies.
ยังโอ้โหกูเลี้ยวพับอยู่ไหนวะ
ให้เอาไปให้ไหม
อยู่ไหนวะ เบอร์หนึ่ง
อยู่ข้างล่างเหรอ
โอ้โห
ไปถึงข้างล่างแล้วพี่ยอด
หาเรื่องกันนี่หว่า
ให้เอาไปให้ไหม500
เอาโอ้โหไม่เอาแล้ว
เอา โอ้ 500
เอาวะหาเอง
500เว้ย
<laughs> เฮ้ยใครเผา
ไหนวะ
เฮ้ยบนเฮ้ยนี่ค
Watch out!
เอา
นลูกพี่บนยอด
Watch out!
เออ
ทำไมมันขึ้นบนลุงน็อกบุง
มันตายบนเลย
เดี๋ยวชุบเองได้จวด
ข้างล่างมีรถตู้ซื้อของนะ
เลยลูกพี่เลย
ทหาร
ไอ้นี่
มึงยิงใคร มึงยิงใคร มึงยิงไพ่กูเหรอ ตีหาลากไส้
Marked a vehicle.
ไหนวะ คนนั้นเนี่ย
อยู่บนหลังคอ
อยู่ข้างล่างไม่เอามา
ฮะ ไปลูกพี่ไป
อะไรลุงจะเอาอะไร
ไป
ลุงเอาท้ายเหรอ
I got supplies.
ตายยังวะ มันขึ้นไปได้ยังไงวะ
ตายแล้ว
เหรอ
มันโดดลงมาไง ตายแล้วผมไฟเผามันแล้วยิงกระบาลไปแล้ว
หัวสกาพี่
ไม่ได้มาคนเดียวนะเว้ย
ผมจะหลังว่ะ
ไม่ได้มาคนเดียวนะ บอกมันด้วยฝากบอกมันด้วยไม่ได้มาคนเดียว
คุณลั่น
ฝากบอกว่าซ่าน
แล้วอีกอย่าง <laughs> แล้วปืนก็ลั่นลั่นด้วยนะลั่นลั่นด้วยนะ
ลั่นบ่อยลั่นบ่อยดู
ฮะ
ลั่นแบบลั่นเข้าหัว
นี่นะปั๊มน้ำมันเจอกันที่
Marked a
ลั่นแบบ
ปั๊มน้ำมัน
location.
เข้าหัวปุ้งปิ้งปุ้งปิ้ง
แล้วกัน ตรงนี้มีร้านซื้อของ
อ้าวลุงไม่เอาท้ายM4แล้ว แอลเก็บท้ายM4ไว้ลุงด้วย
เอา
นี่กำลังไปนี่ไง
มีสองอันนะเก็บไปเลยสองอัน
ปั๊มน้ำมันเดี๋ยว เก็บมา
ใช้สกาอยู่
ฮะ
กูให้เก็บไปให้เขา
อยู่ไหนไม่รู้
ขนาดมันสองคนยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
แป๊บนึง มาคนนี้
ลงไหนนี่พี่
ท้าย M4 เด้อเก็บมาหน่อยนะ ผมใช้สกา กูแล้ว
จบ จบ
<laughs> จบไหม เออ
จบ
ที่ไหนท้ายครัว
ไม่เป็นไรช่างมันไม่เจอปล่อยเลย
เอ้ยเดี๋ยวผมซื้อให้ก็ได้
มันไม่มีขาย
ไม่มี
มี
มีขายที่ไหนเรา
อะไรวะ
ไม่มีนี่หว่า ไม่มีได้ไงวะ
เอาไปอีก
ไม่มีขายหรอกไทยM4ถามหามัน
ติดไม่ได้ มันมีแค่ฝั่งจะเป็น
เอาไปเอง
เฮ้ย ขี่ม้าไป
อืม อื
แต่ที่แน่ๆผมมีอะไรวะเนี่ย
ม
อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กูเอล
อะไรของมันสองคน
เอล รับกูด้วย
แล้วแล้ว
<laughs> มันลืมกันมันลืมกัน
ไป ขนาดมันยังลืมพี่ยอด
แอลแอลกู
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยถือไม้
กูใช้สกามาท่าน กูใช้สกาเออ บอกให้เก็บมา กูใช้สกา
จบไหม
สรุปมันจะเข้ามันจะเรียกกันไหมเนี่ย จะรู้เรื่องกันไหมวันเนี้ย โอ้ปวดตับว่ะ
โอ้โห
ลุงพรุ่งนี้ลุงหยุดมา
ก็เลยบอกว่า
เหี้ยกูก็หาเข้าห้องน้ำก่อนกู
ตายพี่ยอดตาย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไทย
แล้วกูเข้าห้องน้ำก่อน
มา
กูไม่ไหว
คำขี้แตกเยี่ยวแตกแล้วพี่ยอดกู เห็นไหม แซงคิว แล้วพี่ยอดนี่ไงไทยโฟยัน
อยู่ในห้องน้ำ
อยู่ข้างบน
เกม ลุงนอนแล้วเนี่ย
อยู่ไหน
ไม่ไหวแล้ว ลุงนอนอยู่เนี่ย
Watch out!
ไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไม่กู อยู่ใน
ชีวิตเนาะชีวิตโคตรรันทดเลย
ทำไปเรื่อยเลย
โอ้กู
สรุปกูเป็นคนแบกมาเองไทยโฟ
เฮ้ย
อือหือ
เฮ้ย อ้าว
Awesome.
ได้ยิงมา
เอ้าใครก็ไม่เห็นเบอร์โทษทีเบอร์สี่จริงหัวเบอร์สี่แล้ว
ปวดหัวกับพวกมึงสองตัวเลยว่ะ แม่ง แล้วมีการมา ตอกย้อเย้ยกันนะ ลุงว่าผมพูดไม่ อะไรวะเขาเรียกว่าอะไรวะ เข้าใจใช่ไหมผมเป็นแบบนี้นานแล้ววะซาน <laughs> มึงขนาดมึงสองคนมึงยังอยู่ใกล้กันมึงยังคุยกันไม่รู้เรื่องเลย
ลุงขึ้นไม่ลุงลุงขึ้นมาไม่ลุง
ฮะ
มาขึ้นครับขึ้นครับ
ขึ้นก็ขึ้นนะ
อะไร
มา
อะไรวะ ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน
เฮ้ยกูเวียนหัว
ว่าจะโดดขึ้นวิ่ง
นี่เรา
ขึ้นขา
ด้วย มาวิ่งเลยแล้ว
มันไม่ได้ไปนู่นมันไปวงมันออก
วง วงจบฝั่งนู้นเหรอหัวหน้า
วงมันไปไหน
เออว่ะไปไหนวะเนี่ย หมุนกลับดิ
เดี๋ยวมึงไปก็ไปให้สุด <laughs> เดี๋ยวมึงจะมาอยู่ตรงกลางเนี่ย
มันจะอยู่ฝั่งไหนดีกว่าเนี่ย ไม่มันจะอยู่ฝั่งไหนแค่นั้นแหละวงอะ วงมันจะอยู่ฝั่งไหนแค่นั้นแหละ เอ้าไม่ขึ้นรถอ่ะเออ ไปอีเวนต์นี่ก่อน เวนต์นี่ก่อนโอ้ยปีนึง200
จะเอาอีกเหรอของ แล้วมึงจะโดดทำไมเนี่ยเวียนหัวเนี่ย
เอาจอดจอด โอ้ยจอดจอด กูตายกูตาย
เขาบอกให้เทวดาจอดไม่ใช่ให้มึงจอดแล้วมึงมาจอดอยู่กลางสะพานแต่ก็ตายห่าหรอก
อ๋อมีรถมีรถ
ข้างหลังเว้ย
นี่ได้ไงวะแม่งยิงหัวเลย
เฮ้ย
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันเอลไปหาเขาเลย ไปหาไปหาไปหาหาไปหนึ่งเลย อย่าวนมั่วดิอย่าวนมั่วดิงั้นมึงให้ลุงลงให้ลุงลงไว้
อะไรวะเนี่ย
ให้ลุงลงพื้นไว้
นู่น
Marked a location.
ขวารถออกขวา
ไปหาเขาไปหาเขา เออไปหาเบอร์หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย
โดนแล้วโดนแล้ว
มา
เข้าไปในอีเวนต์เข้าไป
ลง
โอ้
จอด
ในอีเวนต์
อะไรของมึงวะ
ตาลุงเราจะ
มันตามมานะพี่ยอด
เออมาตามมา ไม่มึงยิงมั่วมึงยิงมั่ว
ไปชุบเทวดาชุบได้ไหม
ชุบไม่ได้แล้วชุบไม่ได้แล้วไม่ได้
โอ้ยเน็ตก็หลุดหลุดหายขาดหายหายวะ
เห็นไหมเห็นไหมบน
วัว
ลงก่อนมึงลงก่อนไม่ต้องขี่แล้ว เดี๋ยวมึงกูดูลุงยอดมัน น้ำมันอยู่ไอ ฝั่งนู้น ข้างบนเขาอ่ะ มันดักอยู่หัวหน้าอย่าลงเลย
ตามมามันตามมา ปากทางเลยปาก
เออเห็นแล้วปล่อยมัน
น่าจะ3 ตัวมั้ง
Watch out!
เออมึง mark งี้มึง mark ไปเลยมึงไม่ mark มึงไม่รู้เรื่องแล้วนะ
เออ ลุง
เฮ้ย
น่าจะโล่งไปมั้ง โอ้ยดูเลือดดิ
ยิงนัดเดียวตายหาย มีรถมาชิดว่ะ มีรถมามีรถมา
มีรถมาชิด อ่ะสวย หัวหน้าระวังเขา นั่นแหละ มาข้างบน
เน็ตไม่ค่อยดีด้วย
เนี่ยตัวเนี้ยยิง
ตายไปเนี่ย
ไม่เห็นรถข้างบนไหม นั่นแหละ หมอบอยู่
น็อกสอง
ไปชุบเพื่อนมัน
202
เดี๋ยวรีวิว
โดนยอด หัวหน้านั้นฟังต่ำ
ไม่มาแล้วว่ามันวงบีบมันแล้ว
เข้าวงไปก่อน
ข้างไหนไม่เล่นก็ติดกันเลย
ฮะ
นั่นไง มันเข้าวง
ตายตาย
Awesome.
สวยหัวหน้าสวย
ตายตาย
Awesome.
แกคือ
ออกตวงออกตวง
นั่นไงรถ
ออกตวง
Marked a location.
ออกทางสะพาน สวยลุงสวยจุบตัวเองได้
ไอ้นี่เหรอมึงยิงกูเนี่ย
ตัวเองได้
ปล่อยให้มึงชุบเองเถอะ
หน้าซ้ำเลยอย่าประมาท ที่เราไม่ต้องดูลุกแล้วไปไปไป
โอ้โหกู
มึงลงจากม้าเถอะ
วงไปนู่นว่ะเรือมีนี่นะ
ปล่อยมันปล่อยมัน
เร็ว ลูกพี่ลูกวิ่งตามมา
เอา
ด่วนด่วนด่วนวงเข้า
แป๊บนึง
อย่าหมด ชีวิตเปลี่ยน
ได้คิวยังวะ
วงไปไหนวงฝั่งนู้นเหรอ
เหาะได้เหาะมา
จอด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 มามามา
เฮ้ยเรือไปไหนวะ
มีคนขโมยม้าผม
ผมหาเรือก่อน
นี่เรืออยู่นี่
นี่เรืออยู่นี่พี่ยอด
ม้าผม
Marked a location.
ถ้าได้ไปเลย ได้ให้ไปเลย
จะห่วง
ม้าผมมีนะ
มีเรืออยู่มีเรืออยู่ เรืออยู่
โอเค
เอา
เรือย้อนด้วย
เฮ้ยเรือสปีดโบ๊ท คือเรืออะไรวะเรือทหาร
เออเรืออะไรช่างมันเถอะ
สรุปวงมันไปไหนวะเนี่ย เรืออะไรก็ขึ้นเรือไปก่อน
ท่าเรือท่าเรือท่าเรือ
เฮ้ยวิ่งน้ำช้าใช่ไหม
ไปขึ้นเรือขึ้นเรือ
เอ้ายังไม่ขึ้นมาอีกเหรอ <laughs> นึกว่าไปกับพี่ยอดแล้วนะ
ไปไป ไปไปไป
ตายแล้ว
เห็น
มันวิ่งตามตูดนะลูกพี่อะ
ใช่ปะ
จับบึงหญิงดิ
เปิดจุดทำไม
ไม่ได้ก่อนคนเยอะได้เหรอ
แอลบินบินบินเอ้ยมันบินไม่ได้วะไม่ได้เปลี่ยนแล้ว
มันใช้ โอ้ตายกู
โดดได้โดดได้
แอลใช้อะไร ได้ดิ
ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้าวได้เปิดจุดทำไม
ขึ้นไง ได้ละ
ตายกูตกตายกูขึ้นไม่ได้ ไม่ได้เปิดจุดหรอกเปิดลั่นวะ
เฮ้ยนายโดดแล้วนายโดดแล้ว
ไม่ขึ้นทางนี้ก็ได้วะ
ตรงท่าเรือเลย
ถ้าเรือแหลมฉบัง
ท่าเรือไอ้นี่
ระวังระวังคมคม
บัสกำลังไปอิสราเอล
อืมมึงรอกู
มัน airdrop มันลงเนี่ย
กลางถนนทิศ10
มึงหล่อเยอะ หล่อกูทำขึ้น
ไปล่วง
ลงสวยเลย ล้มหมดลงล้มล้มหรือตาย
ตายเลย
ร้อย
บนหลังคาบนหลังคา บนหลังคาที่นายยอดส่องไปเมื่อกี้ถูกแล้ว
เปลี่ยนทิศ เฮ้ย
Watch out!
ตั้งเยอะตั้งแยะ
L ห่างจากลุงหน่อย L ห่างจากลุงหน่อย ชิดไป หลังหิน
ได้ได้
โอ้ยผมจังวะ
ขอยาอันหนึ่ง ขอยาอันหนึ่ง เฮ้ยเบาขอยาอันหนึ่งทิ้งยามา
L ยาให้ลุงหน่อย
บนหลังคา
เดี๋ยวผมนี้ ไปรอนะ
Watch out!
ทิ้งยาพาราทิ้งไอ้นี่ยาพาราให้แกด้วย
หลังคาสองตัวเลยนะ
ซาร่าซาร่า
ไม่อยู่ว่ะ
ไปแล้วเหรอ
ยัง ไปดิไว้
วิ่งอยู่ ต้องเปิดกูเลย เดี๋ยวไปเลย
บนหลังคาชุดบะหมี่เหลืองสองตัว
น็อก
ล้ม
มึงห่อได้ใช่ไหม
ไอ้หอได้ เอาไว้ โอ้ย เอาไว้เอล บุกแดง ไม่ได้แล้วมั้ง
มาละพี่มาละ
แดงเอล
นี่ว่ะ
Watch out! Marked a vehicle.
พี่เหรอ
Watch out!
เนี่ยพี่ยอดไปเนี่ย
หมดแล้วอ่ะหมดแล้วเหรอ
ไม่ผมจะเข้าวงไงผมจะมาหาไอ้เนี่ย
ใช่
ไม่น่าเลย
โอ้ตายแล้ว
นี่กาป่ะเนี่ย
เราเสียเปรียบแล้ว
นี่พระเอกเป็นไง นี่
อ้าวตายวงอีก
โอ้โห
หัวหน้าทำอะไรเมื่อกี้
เก๊กหล่อ
เพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไร
เฮ้ยเหาะได้นี่หว่า
จนแล้วจนแล้ว
Awesome.
อุ้ย
เอา
ตายไป
โอ้มีตัวหลังด้วยนี่มา
จุก
มีตัวหลังด้วย
มันเพิ่งมา
ไม่มาก็ไม่ได้วงมันเริ่มบีบแล้วไง
อืม
ถ้าอยู่บนนั้นก็แจ๋วเลยอะ บนหลังคา
แล้วผมแต่งตัวอะไรวะเนี่ย
เก๊กหล่อไงไม่รู้จักเหรอเมื่อกี้เก๊กหล่อ